พูดก่อนหน้านี้เธอจำได้ไหม จำได้ไหมที่ออกมาพูดก่อนหน้านี้ใครบ้างอะใครบ้างที่ออกมาพูดก่อนหน้านี้ว่าท่านป่วยท่านเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยท่านน่ะป่วยหนักมากท่านหนักมากที่สุดท่านเนี่ยนะคะเป็นนะคะโรคสารพัดท่านเนี่ยจะตุยอยู่แล้วท่านอย่างนั้นท่านอย่างนี้ไอ้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะโฆษกพรรคโฆษกแพงไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีกลาโหมคนเก่าคนต่างๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่นะคะค่ะถ้าเกิดว่าเรื่องมันสืบสาวราวไปถึงนะคะจำเป็นที่จะต้องถูกกระบวนการยุติธรรมจัดการก็ต้องจัดการกันตามไปกลไกค่ะและขณะเดียวกันรัฐมนตรีวัดรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนล่าสุดรวมส่วนคนคนคนล่าสุดของรัฐบาลอนุทินยังไม่มาแต่ว่าถ้าเกิดมาแล้วมึงอย่าไปสืบทายาทอสูรนะมึงชิบหายนะมึงเออนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น เสร็จทวีสอดไส้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะรอดไม่รอดนะคะเพราะว่าจะโยงไปถึงหรือเปล่าเพราะร่วมกันปกปิด ทวีสอดไส้ไม่แน่ใจว่าจะรอดไม่รอดหรือเปล่านะคะร่วมกันปกปิดและไปสั่งการ ล้านลวงอะไรต่างๆไปไปสั่งการล้านดวงอะไรต่างๆในการให้ข้าราชการกรมราชทัณฑ์กระทำความผิดหรือไม่